ต้องเป็นเรื่องของวัยรุ่น เก้าสิบ แล้วล่ะ
ใช่ ไอเราก็แบบเฮ้ยเอ้ยแพ้ไม่ได้เว้ยแพ้ไม่ได้
คือเรารู้ไหมว่ามันน้าชื่อเล่นชื่อบอย
ชื่อบอยบอย
แล้วดุกมาจาก
บ้านขายปลาดุก
ที่แบบว่าไปทริปไปแจกบงแจกบ๊วยเนี่ยที่มาบอกว่า เนี่ยน้าเคราแจกบ๊วยเนี่ย
มีมีอยู่ช่วงนึงรถผมแรงมากเออ
ครับรถอะไรรถอะไร
ซาซาวิโก้ซาวิโก้
เซอร์วิโก้
มันก็ตอนนั้นผมโกงเขานะ
โกงอีกแล้ว
ผมก็นอนใส่ไปเลยนั่นอยู่หน้าผมนอนดูดตูดไป
ครับ
แต่ภาพมันตัดไปเลยไม่รู้เรื่องเลยทุกวันนี้ยังจำไม่ได้เลยล้มยังไงโอ้แล้วก็
ว่าเรียกว่าเจ็บหนักที่สุดในชีวิตไหม
เนี่ยเนี่ยตั้งแต่ขี่รถมาเพิ่งจะมาหักตอนแก่เนี่ยแหละ
โอ้ แล้วทีนี้หลังจากออกมาแล้วเรียบร้อย มาทำอะไรต่อครับ
ก็มาเพื่อนเพื่อนมันมัน มันทำแบบเกี่ยวกับเงินกู้อะไรเงี้ยมันก็ให้ผมมาช่วยทำงานอะไรเงี้ยเคยทำให้ทำเงินกู้ทำอะไรเงี้ยวิ่งเด็กเก็บ
ครับ
แล้วจนมาได้เมียก็เลยไม่ได้ทำ
อ๋อ
ได้เมียก็ทำตอนนี้ก็ทำแบบพวกอะไหล่รถบ้าง
แล้วตอนปัจจุบันนี้ก็คือ
อะไหล่รถเนี่ยแหละพี่
ก็คือใครอยากได้อะไรอะไร
เออเหมือนวิ่งจับโยน
เอา บอกหน่อยว่ามีมีอะไรอะไรบ้างที่แบบว่าเรา
ก็พวกโซ่ออโต้ลูปแล้วก็อะไรพวกเนี้ย
สองที่สองจังหวะ
สองทีสองทีสองที
ก็คือเป็นพวกสองจังหวะซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่ถ้าใครอยากหาของอะไรไม่ได้ก็โทรมาถามได้สี่จังหวะก็ได้
แล้วสี่จังหวะล่ะครับนะ สี่จังหวะก็ได้หมด
ก็หาตามเนี่ยแหละทั้งบอมเนี่ยแหละถ้าใครแบบว่าผ่านจะผ่านเราอะไรเงี้ยผมก็หาให้ได้
อ่า ครับเพราะต้องบอกก่อนว่าบางทีอ่ะช่างหรือเจ้าของร้านเองเนี่ยเขาอาจจะไม่มีเวลา support
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็อย่างน้าเคราอย่างอะไรเงี้ยบางทีก็จะช่วยวิ่งอะไร
ใช่ช่วยวิ่งอะไรหาของ
หาของเดินงานนะครับก็ใครที่ว่าเป็น เอฟ ซี นะครับว่า
ได้นะ
อุดหนุนอุดหนุนเอออุดหนุนกันด้วย
อุดหนุนได้นะอุดหนุนได้นะ
อันนี้ที่ถามเยอะเลยนะเขา
ครับ
นะเขาเป็นอิสลามไหม
มันรับเข้าแขก เข้าแขก
คือเข้าแขก
เมียเมียแรกเมียแรกผมเป็นอิสลามแล้วผม
อ่าฮะ แต่จริงๆแล้วตัวเราตั้งแต่เกิดเป็นพุทธ
พุทธ พุทธพุทธ
อ๋อก็แสดงว่าเคยไปเป็นบังอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ทุกวันนี้ก็ผมก็ยังนับถืออิสลามอยู่นะ
อ่าฮะ
ก็คือแต่ผมละหมาดไม่ได้ก็คือเหมือนแบบว่าเราก็เน้นอยู่อย่างเดียวคือเราไม่กินหมู
ครับ
แล้วก็เราก็ไม่ได้แฝนพระไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วนี่เล่าแบบวีรกรรมช่วงเนี้ยเอาเร็วๆนี่เลยพวกที่แบบว่าไปทริปไปแจกบงแจกบ๊วยเนี่ยที่มาบอกว่าเนี่ยน้าเคราแจกบ๊วยเนี่ย
มีมีอยู่ช่วงนึงรถผมแรงมากเออ
ครับรถอะไรรถอะไร
ซาซาวิโก้ซาวิโก้
เซอร์วิโก้
มันก็ตอนนั้นผมโกงเขานะ
โกงอีกแล้ว ธรรมดาไม่มีใช่ไหมล่ะ
ตอนไอ้ไอ้ช่วงที่เขายังไม่ฮิตลูกใหญ่กันน่ะเออเราลูกใหญ่ก่อนแล้ว
อ่า เราลูกใหญ่เลยลูกเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
เออเราลูกใหญ่ หกห้า
หกอุ้ย จากห้าเก้านะล้อหกห้าเลย
หกห้าเลยหมก
ยืดไหมยืดไหม
ฮะไม่ยืดไม่ยืดตอนนั้นแต่ตอนนี้คือมันช่วงก่อนนะก่อนที่เราเราวิ่งได้อะ
ไม่ยืด ครับ
ก็คือเขายังเขายังห้าเก้าอยู่
อ๋อ
เออตอนนั้นเราเราก็แบบหกห้ามาเขาก็วิ่งไปรถ
ตอนนั้นทำที่ไหนตอนนั้นทำที่ไหน
ทำทำเนี่ยทำพี่เล็ก
อ๋อนาเล็กนนท์หรือนาเล็กนุนาเล็ก
อูดอูดอูดอ้อมน้อยพี่เล็กเขาเขาทำให้
อ๋อครับ
แล้วก็มาตอนหลังก็พี่เล็กเขาเริ่มร่างกายเขาไม่ไหวเงี้ยผมก็เลยมาทำกับช่างเต๋อ
อืม
ทำให้ช่างเต๋อทำให้แต่ผมผมลูกใหญ่มาตลอด
ครับ แล้ว ลูกใหญ่ หลังหนนไม่มีกติกา
ก็ ไม่มีกติกาเวลาใครถามผมก็
อ่า แดกคือแดก
แดกคือแดก
เออ
<laughs> จนมาฟาร์มแตกหลังๆอ่ะเขาก็เลยแบบอ๋อไอ้เหี้ยมึงลูกใหญ่เสื้อเสื้อเสื้อยูมาอย่างเงี้ยเราหาได้นี่เราหาได้เราก็หามาลองหามาใส่วิ่ง
อ๋อ อ๋อครับ บวกก่อนเลย
เราวิ่งก่อนเลยแต่ท้ายเราอ่ะไม่ลึกเท่าเท่าลูกห้าเก้า
ต้องบอกว่านายนี่แบบว่าเรื่องขี่นี่ไม่เป็นสองรองใครเลยฮะ
อุ้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็เบาเยอะนะ
เบาเยอะครับ
เพิ่งเนี่ยตั้ง
นี่เบาแล้วเหรอเนี่ยนะ
เบาแล้วพี่เบาแล้ว
เบาแล้ว
ตั้งแต่ ขี่ทริปมาเนี่ยเริ่มขี่ทริปอ่ะแล้วก็ขาหักไปข้างเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุ
หัก ประสบอุบัติเหตุ
อ๋อนอกทริปเหรอ
ออกทริปเมื่อประมาณ
มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
วันนั้นวันนั้นไอ้นี่แบบว่าเหมือนเราเราก็ไม่ค่อยเราก็แบบ เหมือนเรานับถืออิสลามอะนะ
ครับ
แล้วเราก็มองข้ามตรงจุดที่ว่าของของแก้บนไปหน่อย
อื
เราเข้าไปหลบฝน
ม ครับ
เราเข้าไปหลบฝนในโรงพยาบาล แล้วจังหวะแบบฝนหยุดแล้วเราจะออกไอ้คนนั้นก็ทักเฮ้ยกล้วย
กล้วย
กล้วยสามใบอ่ะไอ้กล้วยที่เขาไอ้เนี่ยแต่เราแต่มันเหลือจากกล้วยวางไว้มันไม่อยู่ในถาดโฟม
อ่ะฮะ ไม่ไม่มีอ่า
เออเราเขาบอกเฮ้ยกล้วยใครอ่ะบอกอ่ะ รอเหี้ยอะไรกินเด้
อุ๊ย
<laughs> รอเหี้ยอะไรกินเด้
แล้วกินไหมเนี่ย
กินผมผมไปดึงมาก่อนเลยอ่ะผมกินก่อนเลยลูกนึงแล้วผมก็แบ่งให้คนอื่นไปลูกนึง
กิน หวดเลย
เออแบ่งเข้าไปแล้วไอ้ไอ้นั่นบอกกล้วยแก้บนบอกกูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยกูแดกแล้วกูไม่รู้หรอก
โอ้
พอพอขี่รถออกไปเท่านั้นน่ะไอ้ทีแรกก็เป็นลางแล้ว
ครับ
ทีแรกอ่ะไอ้อีกคนน่ะล้มไปแล้ว
คนที่กินกล้วยด้วยกัน
กินกล้วยด้วยกัน มัน มันแบบมีคนแก่ก็ขี่ทริปกันไปนอนกันไปเลยสี่คัน นอนกันไปเลยเป็นแพเลย
เป็นแพเลยดิสี่คันนี้เต็มถนนเลยนะ
ไอ้ไอ้นั่นเบรกคว่ำไปก่อนแล้วคันหนึ่งลุงเขาออกมาแบบยึกยักยึกยักแถวเส้นการอ่ะ
อ๋อจะไปไม่ไป
เออจะไปไม่ไปผมก็เลยตัด มาถึงตาผมแล้วพี่อ่ะผมกัดฟันออกซ้ายเลยลุงแม่งก็บิดนิดเดียวเองอะผมผมรอด
ครับ อ๋อก็คือจังหวะนี้ลุงล่อแต่เพื่อนล้มแล้ว
พอผมรอดเสร็จ เพื่อนเบรกคว่ำไปแล้วคนหนึ่งไอ้คันนั้นอยู่หัวไอ้สัสอยู่หัว
แล้วจะอยู่เอามาก่อน
มาก่อนเลยสัตว์ตัวเล็กมาก่อนเบรกคว่ำไปแล้ว
อ๋อ จะจังหวะดี
โอ้โหผมก็มองมัน
ก็แสดงว่ารอดไปสาม
รอดรอดไปสามมีไอ้นั่นล้ม
มาดูเพื่อนก่อน
มาดูเพื่อนแต่ใจเราก็ไม่เอ้ยเหี้ยไม่ค่อยดีแล้วเว้ย
อืม
เราก็พยายามเบาลงแล้วนะ
ครับ
เบาลงแล้วก็ขี่ไปอีกเรื่อยๆแล้ว วันนั้นพี่เล็กเขาปิดถนนให้เลยเขาไม่ปิดหรอกเขาแบบเขาบังรถหลังไม่ให้ถนนหน้าก็โล่งเลยนะ
อ๋อ
ผมก็สามคันก็เล่นกันเองผมก็นอนใส่ไปเลยนั่นอยู่หน้าผมนอนดูดตูดไป
ครับ
แต่ภาพมันตัดไปเลยไม่รู้เรื่องเลยทุกวันนี้ยิ่งจำไม่ได้เลยล้มยังไงแต่ไอคนที่เห็นนะบอกเกียร์หก
ตอนเกียร์ไหน เกียร์หกคือนอนยาวไปเลย
ก็คือนอนยาวนอนดูดกันไปอย่างเงี้ยดูดกันไปเขาบอกว่าไอ้คันนั้นน่ะ
เราอยู่หน้าหรือเราอยู่หลัง
เราอยู่หลังเราดูดเขา
อ๋อเราดูดท้ายเพื่อนไป
ดูดเขา ดูดไปแล้วเขาบอกว่าผมอะโยกออกไปขวา โยกออกไปขวาเพราะทางมันโล่งเลย
ครับ
โยกออกไปปีนเลนไปเลยตามดูดตูดไอ้นั่นไปแล้วไอ้นั่นอ่ะรถมันสะอึกหรือไม่ไงไม่รู้อู้ แล้วเราอะทิ่มตูดเลยเราทิ่ม
มุดท้ายเลย
มุดท้ายแล้วเราก็เหมือนพอเสียหลักปุ๊บเราเบนลงข้างทางไปเลย
โอ้โห
ไปฟาดกับต้นไม้
อื้อหือ
ไปชนกับต้นไม้รถ
แสดงว่าขา
รถรถยืมเขามาด้วยรถ
รถยืมด้วย
รถสองแสนห้าเขาขายเขาขายสองแสนห้า
สองแสนนะ เขาขายให้เราเลย
ต้องซื้อเขามาเลย
ต้องซื้อ
แต่ดีนะเขาลดให้เหลือแปดหมื่น
อุ้ย ทำไมรถเยอะจังครับนะ
อะเขาถอดอะไรคืนไปบ้างไงถอดพวกปั๊มพวกอะไรไปบ้างเพราะเขาก็เห็นเราก็เจ็บอ่ะ
อ๋อ ครับ
นั่นแหละโอ้แล้วก็
ว่าเรียกว่าเจ็บหนักที่สุดในชีวิตไหม หัก
เนี่ยเนี่ยตั้งแต่ขี่รถมาเพิ่งจะมาหักตอนแก่เนี่ยแหละ
โอ้โห
โอ้โห
นานยังเนี่ยครับ
ประมาณ สามปีได้แล้ว
สามปี
อันนี้หน้าสามปีได้แล้ว และอีกข้างหนึ่งก็ ไปขอรถช่างหนุ่มมาหักที่สนามรัศมี
อันนี้มาหักที่หลัง อุ้ยเร็วๆนี้เหรอ
เบรกแตก ไม่ไม่เร็วนะก็ปีนี้เสร็จใช่ป่ะปีนี้เริ่มเดินได้พออีกปีหนึ่งหักเลย
มาหักเลย
มาหักอีก
ครับ
ต่อเนื่องเลย
โดน
เบรกแตก
ครบครบเซต
เบรกแตกท้ายแท็กรัศมีอ่ะ
โอ้โห
นอนไปกับกอล์ฟลิงเลยชิงชิงเจ็ดสิบโลกัน
ชิงเออ
โอ้โหหลุดแท็กไปเลยพอลุกขึ้นมาผมนึกถึงประธานเอ็มเลยที่ที่
เสีย
ที่เสียที่สนามการอ่ะ
ครับ
พอวันนั้นผมก็ไปประธานเอ็มเขาหลุดแท็กไปผมก็ไปดู
เบรกแตกเหมือนกัน
เบรกแตกเหมือนกันผมก็มานี่มาพอพอโดดนอน ลุกขึ้นมานั่งได้กำเบรกอ้าวเหี้ยเบรกวืด เอาตีนลาพื้นไปเลยเชนเกียร์ไปสองเกียร์ตุ้มตุ้มแล้วตีนลากไปเลยวู้ลากไปเสร็จผมก็ว่ามันเบาแล้วนะ
ครับ
แม่งเหินข้ามไม่นี่ไปเลยเหิน
ข้าม barrier ไปเลย
ข้าข้ามไอ้ลูกกรงข้างหลังอ่ะ
โอ้โห
ลอยไปแต่ดีนะวันนั้นฝนมันตกดินมันแฉะดินมันนุ่มหน่อยนึงน่งหน้าไถพอพอพอลงไปได้ใช่ป่ะผมก็แบบตบตัวเองดูก่อนไอ้เหี้ยอะไร
ดินนุ่ม แล้วขา
เออแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าขาเออยังแบบตบดูก่อนแต่มันจุกหน้าอกอยู่ก็ก็นั่งหายใจหายใจใช่ป่ะ
ยังไม่รู้สึก
พอจะลุกจะลุกยืนโอ๊ยไอ้เหี้ยขาทรุดเอาแล้วขา
เรียบร้อยเลย
<laughs> ชิบหายแล้ว
ไปแล้ว
ชิบหายแล้วโดนโดนขาดีนะเมียทำประกันให้ไม่งั้น
อืม
ไม่งั้นแย่
แย่เลย
สองข้างเนี่ยหกแสนฝ่าข้างละสามแสนน่ะ
โอ้ย
โอ้โหมันเดินมาทีแรกผมด่ามันที่ผ่านมึงจะทำทำบ้าอะไรประกันเสียตังค์ทำไม ปีงตั้งสามหมื่น
แต่ว่าน้าเล่นขี่รถอย่างเงี้ยนะควรแล้วผมว่าคุ้มมาก
ไอ้ ดีนะก็พอมาเออดีอ้วนที่มึงทำให้กู
ยังไงถึงว่าเวลาไปทริปต้องมีแบบว่าเจอนะเขาต้องไปแจกบ่อยแล้วก็ใส่ชุดแบบเป็น lady เป็น
มันก็เหมือนว่าเป็นสีสันนะนะแบบขำๆแบบบางทีน้องๆมันเรียกร้องมานะใส่ชุดอะไรไปทริปนี้ทริปนั้นอะไรเงี้ยเราก็
นะครับ ติมไหลดีอะไรเงี้ย
เออ เราก็เลยแบบหามาให้มันฮาๆหน่อยเหมือนแบบเราก็มองว่าเอ้ยเออไอ้เหี้ยเราแต่งตัวแปลกๆไปแล้วไปไล่แดกไอ้พวกนั้นมันมันก็คงจะเท่ไปอีกแบบนึงนะ <laughs> อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออก็ประมาณนี้
ก็เลยแบบว่าเป็นแบบตัวชูโรงเลยก็แจกบวยด้วย
ใช่ทีแรกอะแจกจริงจังแต่พอตอนหลังมันมันไอ้นี่แล้วมันแบบเหมือนเป็นเป็นคอน
แจกจริงจังไหม
concept เราไปแล้วเจอหน้าเราเออจะแดกไม่แดกเราก็ให้อะไรเงี้ยเราก็ให้ไปเอากินชุ่มคอไปไม่เดี๋ยวคิดมากอะไรเงี้ย
อ่าเป็นคอนเทนต์เลย อ่า ครับ
แต่แต่เมื่อก่อนเนี่ยแบบเหมือนเราซื้อไปแบบไอ้มึงมึงมึงอยู่เพราะรถตอนนั้นรถเราแรง
ตั้งใจเลย อ่ะ
เออ <laughs> ตอนนั้นรถเราแรง
ลูกหกห้านะ
เออเออ
แน่นอนจริงๆเลยนะ
แล้วก็เลย
แล้วตอนนี้ก็ส่วนใหญ่นะ ก็จะอยู่ที่ร้านนบอม
ใช่ใช่มามาเที่ยวมาเล่นเพราะตอนนี้ก็ผมก็มาให้ช่างบอมขึ้นสี่วาล์วให้
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวคอยดูเลยนะสี่วาล์วนะเขานะมึง
เออใส่ตัวถังอะไร
ฮะ
ใส่ตัวถังรถอะไร
เวฟหัวเถิก
เวฟหัวถึกโหตัวแรงด้วยนะ
ไม่ใช่เพราะเอาเอ็กไซเตอร์ไปเขาบอกเอาเอาเอาเอ็กไซเตอร์มามาไม่ตรงรุ่นเอามาขี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตรงรุ่นไม่ตรงรุ่น โธ่ ก็พอไปแดกเขาเยอะไง <laughs> เอ็กเซเตอร์นะวิ่งเท่าไหร่บอกบอก เอฟ ซี มาหน่อย
นะเอ็กไซเตอร์ผมนะถ้าตัวขี่ขี่อยู่นะประมาณสองร้อยสี่นะ
อ่า
แต่ถ้าผมขี่ก็ประมาณร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบแปด
อืม
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะเคอาร์เค
ใครจะไม่ได้กิน
อาร์ ถ้าตัวใหญ่ขี่ไม่ถึงร้อยเก้าสิบแปดนี่นะไม่ต้องมาคุยกับผมเลยนะ
ดี <laughs> เป็นไงล่ะอาจจะมีขิงเล็กน้อยในวิดีโอเนี้ยเคยมีไหมแบบว่าไปออกทริปแล้วมีรถคันไหนที่แบบว่าคู่ขี้สูสีเราแบบเล่นกันมาตลอดทางว่าชอบไหมมีมีชอบไหมใครแบบขี่หลังเหมือนกับเรา
มีมีมีพวกพวกแก๊ปตันพวกซูเปอร์โอมเนี้ยขี่จะรู้ใจกันขิงกันตลอดแต่ก็คือพวกการขิงกันเล่นสนุกสนาน
อ๋อ ก็คือขี่หนุกหนานเป็นสีสัน
ใช่ใช่เป็นสีสันไงแต่ก็คือถ้าแดกได้ผมก็ยืดอะว่า
<laughs> แอคเลยแอคเลยเออ
เออแอคเลย เออตอนนี้ตอนนี้ขนมหวานดินแดงเขากำลังแรงอยู่ต้องให้เขา
ดี ครับผม
วันนี้
แล้วแล้วแล้วน้าเคยไปออกทริปกับน้าตู่ไหมครับผมน้าตู่ของแผ่เป็นไง
เคยเคยเคย
แล้วตู่แล้วตู่ขี่รถเป็นไง
บ้างครับได้
นะเอาตู่ก็เดือด
เดือดเลย
เดือดเหมือนงานตัวนี้
<laughs> ไม่ธรรมดา
ไอ้ ไม่ไอ้นี่ของขมเหมือนกันอันนี้กินยากเหมือนกัน
ครับผม
แต่แต่นตู่ตอนนั้น เมื่อคราวไปการน่ะเล่นกับเอ็กไซเตอร์ผมทางมันสั้นไปหน่อย
ครับ อ๋อบวกกับเอ็กเซเตอร์
อ่า
อ่า
เขากำลังมาแล้วแหละแต่ด่านตั้งอยู่ข้างหน้า
ครับ อ๋อ
พากันหลบด่านเข้าป่าไปเลย เออ
เออ
ลากกันเข้าป่าไปเลยสองคนตาตู่ไปบิดกันอยู่ในป่าฝุ่นฟุ้งเลย
ดี ดีเข้าป่ากันไปเลย เรื่องออกทริปนี่มันจะต้องมีอย่างนี้บ้าง
มีมีมันมันจะฮาอย่างนี้แหละมันจะ
เออ นี่ครับสำหรับนักเขากว่าจะเป็นนักเขาเราเรียกว่าเอาแบบพอหอมปากหอมคอสำหรับ อี พี นี้ใครที่แบบว่ามีคำถามอะไรของนักเขา เดี๋ยวเราจะมาติดตามมันในตอนที่ สี่วาล์วของนักเขาแล้วกัน
อ่า ได้
เดี๋ยวมารีวิวด้วย
ได้ได้
ดูดิว่าสองร้อยอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่า
ทำสเปคอะไรอ่ะเกินๆนิดนึง
ฮะ เจ็ด
สเปค
เจ็ดสิบชักเจ็ด
นี่ สเปคนี้ต้องมีสองร้อยบวกอยู่แล้ว
แต่ชักก็ยังไม่แน่นอนว่าจะชักเจ็ดชักเก้า
อ๋อ
หัวฉีดแน่นอน
ครับผม
เดินนี่หอบมันละฮัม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  <laughs> เอาไว้คูเด็กหน่อย
จะได้ถือว่าจะได้หยองหยองเลยนะไม่กล้าบวกกับเราก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับมากครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันใน
เออเอาแบบว่า ครับครับสวัสดีครับ
อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ เว็บของนะครับเจ็ดสิบชักอะไรยังไม่รู้
ยังชักไม่ไม่ชักเจ็ดก็ชักเก้าแต่ไม่ต่ำกว่านี้แน่นอน
ครับผม
เออ
ก็ลาไปก่อนเพียงนี้ครับผมไป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ